17ออกบ่
บ่
15ออกบ่
บ่ ไม่ออกแล้ว
16ออกบ่
บ่
18ออกบ่
บ่
19ออกบ่
บ่
มันสิออกอีหยัง
ออก14
แม่นบ่
แม่น
ตั๋วพี่น้องบ่
บ่ได้ตั๋ว
ตั๋วเพิ่นบ่
บ่ได้ตั๋ว
ตั๋วแท้
บ่ได้ตั๋ว
ออกแท้บ่
ออกแท้
14
14 โอเค
โอเคติ
เออ
15ก็บ่ออก
บ่
16
บ่ออก
มันออก17เด้
บ่ออก
มันออก17
บ่ออก
มันออก17
บ่ออก
โอ้ ก็ว่ามันออก17
บ่
มันออก17
บ่ออก ออก14
โอ้ย
บ่ออก
มันออก17นี่เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เอาสามตัวแต่ลืมถามสามตัว
ไอ้สี่สาม
อาจารย์เดี่ยวนะครับ เดินทางมาขอโชคที่ศาลหลักกิโลตะเซตะจันยายมีในวันพระ 15 ค่ำนะครับผม วันที่ 13 วันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับผม ครับ อาจารย์เดี่ยว
ไม่ครับ
งวดนี้เป็นไง มั่นใจ ทั่ว
เหมือนใจ
ฮะ
ขอชัวร์ไม่ใช่
โอ้ เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะว่าจะได้เป็นตัวไหนกันเนาะ
มาช่วย
ครับ เดี๋ยวขอกับตาเซตาจันยายมี
95
โอ้ 95 เปอร์เซ็นต์
เออ
ก็บอก 99 เปอร์เซ็นต์โลด
เดี๋ยวก็ไม่ใช่เอา
ว่า เอา เดี๋ยวมื้อนี้หันหน้าไปทางตาวันออกมื้อนี้เนาะ
ครับ
ออกแท้ๆ มื้อนี้
ออกแท้ๆ เอาให้อยู่เด้งวดนี้ อย่าให้มันกลับหัวจาก 6 เป็น 9 เด้
ตัวนั้นกับมุมนั้นพอดีละ
โอ้
โอ้ นี่ วางไม่ถูกจุด ต้องวางให้ถูกจุดเนาะ อาจารย์บอกว่าให้วางสามจุด
อ่ะ อาจารย์เริ่ม เริ่มต้นจากอาจารย์เดี่ยวก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็น
ยังล่ะ เอาแล้ว
เฮ้ย เหรียญน่ะ
นี่ไม่ออก
ยายไม่ออก
นี่ไม่ออก ไม่ออก
นี่ นี่
นะ โอ้ยอยู่
นี่ ตัวนี้ก่อน แม่นบ่
เมื่อกี้อาจารย์แมวก็แวะเข้ามานะครับผม อาจารย์แมวแวะเข้ามาที่หลักกิโล
ทักทายทีมงานครับ ที่หลักกิโลนะครับ
แต่จะลงไม่ลงยังไม่รู้เนาะ
ครับ ยังลงไม่ลงไม่รู้นะฮะ
ไหน
บ่
ไหน
เลยบ่
คือเมื่อกี้ 17 ไอ้ที่เห็นไหม ดังตัวเอง
ให้มันดังทั่วประเทศด้วยเด้อ
ครับ
เอา
บ่ดิ
อ๋ ผ่านให้เราเนี่ยนะ โอ้ อ๋อ เนาะ
หนาวบ่อาจารย์
บ่ ขี้ฮ้อน
ขี้ฮ้อน
ว่าผ่านบ่ถืกคนนะ
ของมันแรง
เด็กบุรีรัมย์แห้งเลย เด็กบุรีรัมย์แห้ง
โอ้ ดึกมันแห้งแล้ว เด็กบุรีรัมย์แล้ว
เออ ของแท้
ของแท้
ของแท้ ของแท้ว่า
เอาก็คักไว้
ตายหา ได้หง ได้ตี
เออ
ครับ บ่มีหยังอาจารย์
เอาเลยครับ
เอาเต็มที่เลยครับ
ทำพิธีเต็มที่เลย
หากู ดะกูอะ ดะเต ดะมอง ดะเต มึงกูตาย กูตาย
มึงบ่ตายกูตาย
ภาษาเขมรผมฟังบ่ฮู้เรื่องหรอก
ฟังบ่ฮู้เรื่องได้อาจารย์
ฟังเขมรฟังบ่ฮู้เรื่องดอก อ๋อ
มึงบ่ตายกูตายว่ะ
กบแขวกบเลือด
เอาแป้ง
นะ
แป้ง
โอ้ย
โพดหลายๆ เลย
เอาแบบเต็มที่
เต็มที่เลย เออ
ไม่เบื่อไอ้จาน เอาชีวิตพวกไง ชีวิตพวกไง
โอ้ เป็นเลขก็ต้นนั้น
วันนี้เราไม่มีล่ามแปลภาษาท่านนะครับ ถ้าท่านลงแล้วเราจะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ
ไอ้เย็น ดูบ่
เอาน้ำใส่อีกนะอาจารย์
มันแห้งแล้ว
เอาน้ำ
เฮ้ย บ่แห้งก็
เอาน้ำใส่อีก บ่อยู่เด้
นั่น
น้ำแห้ง
น้ำมันแห้ง
บ่แห้ง
อยู่แท้สิเนี่ย อยู่แล้ว
เออ มา
เฮ้ย
เราไม่มีล่ามท่านมา
บ่มีล่าม
อยู่แล้ว เหรียญอยู่แล้วนะครับ เหรียญอยู่แล้ว
คืออยู่อาจารย์ อันคืออยู่อาจารย์
เฮ้ย เห็นแล้วบ่
คืออยู่อะ
อ๋อ อยู่แล้วเนาะ
อยู่แล้ว
เหรียญอยู่แล้ว
ทางนี้เสียให้อยู่ดิ
อยู่อีก ใช่ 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 ใช่
ยัง
FC เขมรก็มีนะครับ แต่ว่าผมฟังไม่รู้เรื่อง ท่านต้องฟังเองนะครับ
งามบ่ งามบ่
นี่บ่
งามบ่ว่าซั่น
งามอยู่ จะเห็นแต่ข้างหลังข้างหน้าละ สามตัวยังบ่ฮู้
ไอ้ยา ไม่ก็แล้ว
เขียนเลยบ่อาจารย์
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ท่านแน่ใจ รถง่าย
สี่
ทีเหมือนใจที ไอ้ยา มี
เบิ่งให้ดีนะอาจารย์เด้อ เบิ่งให้ดีเด้อ
ครับผม
เบิ่งให้ดี เบิ่งให้ดี ต้องค่อยประกาศแฮงๆ เด้อ
ทางนี้ก็
เห็นชัดๆ แล้วประกาศดังๆ เลย
นี่ก็อีก 340
หืม
340
เออ
อันนี้ก็
340
340
หันหน้ามาทางนี้
เอาอีกทีนึง
340
340
เออ
อ๋อ
เอาพิมพ์เลย
โอเค
ครับสองตัวครับอาจารย์สองตัวนะ
เดี๋ยวก็ยืด
เดี๋ยวก่อน
340นะครับสามตัว
ได้ยินชัดนะครับ เราไม่มีล่ามแปลนะครับ
ไม่ใช่
340ครับ 340
340สามตัว340
เป็นภาษาปากีสนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์เห็นหยัง
พิมพ์มานะครับพิมพ์มานะครับ พิมพ์มา340นะครับ
คุณหมออาจารย์
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ใช่อยู่บ่
ใช่
ใช่เนาะผมคิดว่าผมจะอ่านสารผิด
ไงไงอยู่
อืมครับสองตัวตัวไหนครับอาจารย์เห็นยัง
เนี่ยไม่เจอ
เอา
อาจารย์นี่ขึ้น
ให้แต่มือ
มันนี่คือให้แต่น้องมันเนาะ
อาจารย์คำเมนนี่ให้
ถือมดแดงซะบ่อาจารย์
โอ้ยเดี๋ยวไปได้
บ่
340ที่เขียนเลยได้นี่
เออเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
340นะสองตัวครับ
เป่าอีกเด้
มาหาย
บ่หาย
ออกแท้ๆออกบ่นี่
ออกยัง14
หืม
14
14
14
เออ
บอกแห้งๆนะครับบ่ได้ยิน
14
14
มานี่
14นะครับสองตัว
แง่
น่ะ
เอ้ย
ยังเหรอสิ
เออ
เออ
สี่เฮ้ยสี่
เออเออเออ
เอาอาจารย์ตัวไหนครับสามตัวตัวไหนนะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยครับอาจารย์
ไม่เอาที่ให้เกือบขาด
อืมเอา
403
403
403
3หรือ304
เอากลับไป
กลับเอา
กลับเอา
เอา
เอาเขียน340เลยดิ
พ่อ
ตัวเดียว
พ่อผมไป
อ่า
พ่อใจคือ
340
บ่ได้ยิน
340
บ่ได้ยิน
340
สองตัวตัวไหนอีก
ก็ไอ้14
14
ถือแค่ว่านี่
หายที่ไป
จักเปอร์เซ็นต์
ก็ว่า
95
โอ้95คือบอก99เนี่ย
บ่
อร่อยไปเลยบ่อาจารย์
ใครจะเอาแบบ043ที่บ่
อืม
043เต็มร้อย
ซื้อ043ซื้อสิเต็มร้อย
เออ
กลับเอาพี่น้องกลับเอาเด้อ
เอาเด้อ
มาโชว์เลยโชว์หน่อย
มาโชว์ตัวเลขหน่อยทีนี้
อ่า
043ซื้อสิเต็มร้อย
โอ้โชว์ยากแต่พี่น้องถาเบิ่งอยู่นี่ไหม
เออ
หันหน้ามาคุยกันดีๆ แบบนี้
หันให้รอบเดียวประเทศนี้ เอาหัน
ช้าๆ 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 อาจารย์ยืนซื่อ
เออ ของแท้ ของแท้
ของแท้
ของแท้ดีกว่า ของแท้ดีกว่า
นิ่งๆ ครับอาจารย์ นิ่งๆ
มันยิ้มก็อยู่
มื้อนี้อาจารย์ล้วนแฮง
โอ้โห ให้เด้มันเนี่ย
ให้
เราก็ให้
34014
<laughs>
อาจารย์คือจะให้
นักมวยเก่า
เออ ของแท้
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 เอา
340 403
ครับ
ครับ
กลับเอาเองเนาะ
กลับเอาเอง
ครับ
แต่
หมุนเอาแต่นั่นละ สามตัวนั่น
เอ้า ถ้าสิออกตัวใดตะโกนดังๆ ให้พี่น้องฟังเบิ่งเอา
340
0
340 403
340 043
เออ เข้าใจ
เข้าใจ
สองตัว
เอาครับท่านผู้ชม ตามที่อาจารย์ว่าละ
14
14
15 ออกแล้ว
15 ออกแล้ว 16 จะออกไหมอาจารย์
บ่ออก
บ่ออก
17 ออกไหม
ไม่ออก
19 ออกไหม
ไม่ออก
จะออกอะไร
ออก 14
เออ
ครับผมอาจารย์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ของแท้
ของแท้ดีกว่า ของแท้ ของแท้ดีกว่า
ครับ
ไม่เชื่อจึงอวยพร
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับพี่น้อง
ของแท้
ของแท้ ของแท้ดีกว่า
ของแท้นี่